สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะฮะผมจะบอกถึงแนวทาง แนวทางหวยงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่ผมบอกมาทุกงวด งวดละสี่คู่ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดิน เพราะผิดกฎหมายนะก่อนที่จะไปดูแนวทางของผมนะครับ ผมจะนำข่าวของแนวทางของแต่ละบุคคลนะฮะแต่ละท่านที่ดังๆนะครับ มาเล่าให้ฟัง ว่าแต่ละคนมีตัวไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปดูแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งก็คือ ตอนที่แม่น้ำหนึ่งกำลังไลฟ์สดนะครับ แม่น้ำหนึ่งก็เขียนใส่กระดาษไว้ว่านะฮะให้วิ่งลูดสี่กับหกแล้วก็ฟันสี่ สี่สาม สี่ห้า ห้าสาม ห้าสามสี่ แล้วก็พร้อมกับเขียนใส่กระดาษด้วยว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์และส่วนเลขธูปปู่ที่ปล่อยออกมาด้วยเช่นกันนะครับ โดยเลขธูปของแม่น้ำหนึ่งที่จุดออกมาได้ในงวดนี้นะฮะก็ได้แก่ แปดแปดศูนย์ นะครับ แปดแปดศูนย์ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะครับไปดูอีกท่านหนึ่งนะครับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ คนนี้ก็มีข่าวดังตลอดนะครับ ถูกหวยมาแทบจะทุกงวดนะครับ มนต์สิทธิ์คำสร้อย เขาบอกว่าให้เลขพ่อน้ำสองกวดเลขลอตเตอรี่ที่ชอบนะครับ เลขลอตเตอรี่ที่มนต์สิทธิ์คำสร้อยซื้อนะครับ ก็ได้โพสต์ภาพเอาไว้นะครับ ว่าตัวเลขที่ตัวเองชอบก็คือมี ห้าสี่ เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ นะครับ ก็เลยเอามาฝากแฟนๆนะครับ เผื่อใครจะซื้อตาม เพราะว่าแกถูกแทบจะทุกงวดนะครับ มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ ก็มี ห้าสี่ เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ คือคุณสุนารีราชสีมานะครับ ก็คนนี้ก็ถูกหวยบ่อยครับ คุณสุนารีก็ได้ออกมาโพสต์นะลงใน ไอ จี นะครับว่าเลขที่ชอบนะครับ เลขสามตัวจากสุนารี ก็คือมาบอกกันตรงๆนะครับ ก็มี เจ็ดแปดเก้า แล้วก็ หกสี่ห้า นะครับ มี เจ็ดแปดเก้า กับ หกสี่ห้า นะครับ ส่วนข่าวอีกข่าวนึงนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ ในในวันที่ทอดกฐินนะฮะขอหวยลุ้นครับ ก็คือบังเอิญว่ามีคนไปถ่ายคลิป แล้วเห็นพัดลมที่ไม่ได้เปิดนะครับ แต่ สายเองนะครับสายเองคนก็เลยเอาเลขยอดกฐินนะครับมาเป็นแนวทาง ซึ่งยอดกฐินนะครับ ที่ได้นะครับก็ สี่แสนเก้าหมื่น สองร้อยสามสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพิธีบวงสรวงฮือฮาต้นมะขามยักษ์ อายุพันปีซึ่งมีลักษณะคล้ายกับพญานาค ให้โชคสามงวดติดแล้วนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าต้นมะขามยักษ์มีเจ้าปู่สิงสถิตอยู่ ทำให้ชาวบ้านมีโชคมีลาภจากต้นมะขามยักษ์ รูปเศียรพญานาคมาสามงวดแล้วนะครับ โดยหลังจากที่ทำพิธีบวงสรวง ชาวบ้านเขาก็เลยลอง ไปส่องหาเลขเด็ดเลขเด็ดนะครับ โดยนำเอาแป้งมาลูบบริเวณลำต้นมะขามยักษ์ ซึ่งก็ถึงกับตาผึ่งเลยนะครับเพราะว่าเห็นชัดเจนเลย นะครับก็มี เลขแปดนะครับ ก็ชาวบ้านก็พากันไปเสี่ยงโชค แปดหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็แปดแปดนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็แปดแปด นะอันนี้ก็คือ เลขจากสถานที่ต่างๆนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนแนวทางของผมนะฮะ ส่วนแนวทางของผมนะครับเตรียมปากกากระดาษจดไว้เลยนะครับ ก่อนอื่นบอกไว้เลยนะครับว่าจะขึ้นลงนะฮะส่วนใหญ่จะขึ้นลงลงทุกงวดเลย นะครับ ซึ่งงวดนี้ผมก็จะได้นะครับตัวที่หนึ่งนะครับเตรียมจดเอาไว้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือ หนึ่งแปด นะครับหนึ่งแปด ตัวที่สองนะครับ สองสี่ นะครับ ตัวที่สามนะครับ ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ แปดเจ็ด นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ หนึ่งแปด สองสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดนะครับเป็นแนวทางนะอย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับแล้วก็ เป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับหรือซื้อลอตเตอรี่นะฮะไม่ สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะฮะทวนอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งแปด สองสี่ ห้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี ร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ซึ่ง ปกติผมจะตั้งทำคลิปเล่าเรื่องพระนะฮะแต่ว่าก็ไม่ทิ้งในส่วนของแนวทางหวยนะครับ ตอนนี้ตั้งใจว่าจะทำคลิปเล่าเรื่องพระนะครับเพื่อถ่ายทอด เอ่อ ความรู้ให้กับคนใหม่ๆนะครับได้รู้ถึง เกจิอาจารย์นะครับแต่ละท่านนะครับ ก็ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป นะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ